สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักนะคะ ประจำวันที่ 30 ตุลาคมนะ คุณได้ไพ่ High Priestess กลับหัวนะคะ ส่วนตัวเขาเป็น The Sun วันนี้นะคะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นเนาะเพราะว่าคุณพฤษภเนี่ยนะคะ เลิกคิดมากแล้วนะคะ เลิกออกอาการคิดเยอะจุกจิกน้อยใจอะไรนู่นนี่นั่นกับแฟนตัวเองอะนะ ส่วนตัวเขาเป็น The Sun เข้ามาเลยนะคะ เขามีความสดใสในชีวิตมากๆเลย แล้วก็เอาความสดใสมาให้คุณด้วย เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนั่นแหละนะ หรือว่ามีการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ พลังงานของAngel Answer เป็น Let go นะคะ ก็คือจะมีการปล่อยวางนะ ก็ถ้าคู่ไหนมีปัญหาเมย์มองว่ามีการคุยกันนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะตัดสินใจที่จะปล่อยวางเรื่องของปัญหาต่างๆ เอาไว้นะคะ ได้ไพ่ wedding นะคะ ซึ่งก็หมายถึงเนื้อคู่นะคะ หมายถึงการแต่งงาน คนคนนี้ที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะเขาคือคนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยมีโอกาสจะได้คบกันนะคะ จนถึงขั้นได้ แต่งงานกันเลยทีเดียวนะสำหรับคนนี้นะคะ